แต่ทีนี้การที่เราจะดำเนินตามความฝันของเรานะครับน้องบางทีเราต้องยอมเฉือนความจริงออกไปบ้างเพื่อแลกนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นวิทยาศาสตร์เลยเรื่องฝันโคตรเนี่ยผมอยากเป็นพระเอกมากผมบอกเสี่ยเจียงว่าเสี่ยเจียงครับผมเขียนบทหนังเรื่องใหม่เสร็จแล้วผมขออย่างเดียวเลยผมขอเป็นพระเอกเอง หาไอ้เพียงเสี่ยเจียงจำได้ใช่เขาจะถือเขาจะมีนิ้วอย่างเงี้ยไอ้เพียงเอ้ยมึงเอาอะไรคิดวะมึงเล่นกูให้มึงไปกำกับหนังมึงก็ไปร้องเพลงประกอบมึงคิดมึงเป็นไมเคิลแจ็คสันเหรออันนี้เสี่ยเจียงด่าผมจริงๆผมบอกว่าเสี่ยครับถ้าเสี่ยให้ผมเป็นพระเอกนะ
รู้รู้รู้ รู้
ผมไม่รับค่าเขียนบทเสี่ยเจียงคิด
อ้าว
ไม่คุ้มไม่เอาไม่เอามึงเอาไอ้โนกเล่นอ่ะไอ้หนังมึงไอ้ฝังโคคมมึงเอาไอ้โนกเล่นนะเดี๋ยวมึงรอแบ่งเปอร์เซ็นต์นะ เสี่ยครับ ผมไม่เอาค่าเขียนบทผมไม่เอาค่ากำกับด้วย ไอ้ห่าไม่เอาไม่เอามึงไอ้นกเล่นเดี๋ยวกูแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้มึงไอ้ห่าเอ้ย ผมไม่เอาค่าเขียนบทผมไม่เอาค่ากำกับผมไม่รับค่าแสดงเสื้อผ้าหน้าผมผมเอาไปเอง มึงยืนรอเหี้ยอะไรมึงไปเปิดกล้องดิ